ค่ะเกมวันนี้นะคะสำหรับตัวหนูหนูก็มองว่าเราอาจจะมี เราแอบผิดพลาดกันค่อนข้างเยอะอยู่ก็ ยังไม่เป็นที่น่าพอใจของตัวหนูเองนะคะ ก็ อยากจะทำให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ แล้วก็เราก็คงต้องไปซ้อมปรับปรุงแก้ไขในจุดที่เราผิดพลาดไปค่ะ
ถ้าอย่างส่วนตัวของเตยนะคะก็เหมือนอย่างสนามที่แล้วแมตช์ที่แล้วไม่ได้ไปแข่งกับเพื่อนใช่ไหมคะก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะต้องปรับกับตัวเซตอีกมาก
อืม
เพราะเหมือนเพิ่งจะได้เข้ามาเข้าระบบกับทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนโดยรวมของทีมก็ถือว่า มันก็ยังมีบางช่วงบางจังหวะเหมือนที่
ขาดขาดเกินเกินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เหมือนที่บิ๋มบอกว่า
แต่ก็ช่วยกันได้ดี
ใช่แต่ก็ทุกคนก็พยายามกระตุ้นตัวเองแล้วก็กระตุ้นทีมแล้วก็กลับมาชนะได้ค่ะ
ค่ะ
ก็เราก็ต้องเล่นของเราให้เต็มที่อะค่ะ เพราะว่า ก็ค่อนข้างที่จะหนักแล้วญี่ปุ่นเขาก็เป็นเกมรับที่ค่อนข้างที่จะเหนียวเราก็ต้องใช่เราก็ต้องโชว์ศักยภาพของเราออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
อืมใช่ เหนียว ค่ะ ค่ะก็ต้ององค์ลงทั้งทุกคนที่ลงไปเล่นนะคะ
ทุกคน
<laughs> ก็ ถือว่าเป็นอีกเกมที่แบบหนักเลยนะคะที่เจอกับญี่ปุ่นก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ใช่ ค่ะ